ทุกคนทุกคนจ๋าทุกคนทราบไหมคะว่าจานรองแก้วเนี่ยนะคะ ที่พี่ส้มจี๊ดจะนำมาเนี่ยนะคะ วันนี้เขาก็มีออเดอร์สั่งมากันค่ะอะไรว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยจะไม่ไปไหนค่ะ จะต้องอยู่ก่อนเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยจะต้องไปงานวันเกิดเพื่อนมาดามอะค่ะนะคะเขาสั่งอยู่นะจะเอาไปต่างประเทศนะคะหมายถึงหัวใจอะค่ะ ส่วนจานรองแก้วก็เนี่ย เขาก็สั่งอยู่นะคะ วันนี้ก็ลองกันดูค่ะ หมายความว่าเขาจะเอาไปก่อน50 ชิ้นค่ะ50 ชิ้นนะคะ พี่ส้มจี๊ดก็อยากจะบอกทุกคนว่า สิ่งที่พี่ส้มจี๊ดทำมาทั้งหมดจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่เคย มาบอกกล่าวกันเลยในนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากลูกสาวอะค่ะ เพราะลูกสาวเนี่ยเขาอยู่ช่องมินิบัน19เขาเป็นเด็กที่เรียบร้อยมากเลยนะคะ อยู่ๆมาวันหนึ่งไม่นานมานี้ค่ะเขาก็ขายของรีวิวรีวิวค่ะ เราเป็นแม่ก็ภูมิใจมากเลยค่ะ ลูกเป็นเด็กเรียบร้อยมากเลยค่ะ เวลาพูดก็เป็นแบบธรรมชาติของเขาถึงแม้เขาจะเป็นเด็กเรียบร้อย เขาก็มีความตั้งใจ และเขาก็เชื่อว่าไม่ว่าจะมีคนซื้อหรือไม่ซื้อเขาเขาก็จะทำวันนี้วันหน้าต้องดีแน่นอน แล้วพี่ส้มจี๊ดก็เชื่อสิ่งเช่นนั้นเช่นกัน เพราะอะไรรู้ไหมคะเดี๋ยวก่อนเพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะสิ่งที่พี่ส้มจี๊ดทำมาเนี่ยอัญมณีต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาค่ะ เราใช้เวลาของเรา เพราะว่าเรามีความจริงใจจริงใจต่อคนรอบข้าง เราไม่อยากใช้คำว่าจริงใจต่อลูกค้า จริงใจต่อทุกคนค่ะที่เข้ามาค่ะ และเราก็ได้รับสิ่งที่ดีกลับมา ความจริงใจของเราในวันนี้ จะทำให้เราประสบความสำเร็จก็เลยเข้าใจในสิ่งที่ลูกสาวทำเช่นกันหมายถึงว่าเขาไปรีวิวสินค้าของเขาซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับอัญมณีพลอยที่แม่เขาทำมาเลยนะคะ แต่เราเป็นแม่เราก็ภูมิใจ เราก็เลยลุกขึ้นมาวันนี้บ้างค่ะ เราก็ อยากจะบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่ส้มจี๊ดรักมากเลยนะคะ ครบรอบ 10 ปีแล้วค่ะหนูไม่ดื้อเนี่ยหมายถึงหนูไม่ดื้อจิวเวลรี่นะคะหนูไม่ดื้อจิวเวลรี่ครบรอบ 10 ปีแล้วค่ะ ถ้าใครขอมาพี่ส้มจี๊ดก็จะส่งไปให้นะคะ ถึงไม่หนูในโซเชียลไม่ได้ขอมาในส่วนตัวเพื่อนๆก็ขอกันมาบานเลยค่ะนะคะ ก็จะให้ตลอดเพราะอะไรทราบไหมคะ ไม่เคยขายเพื่อนเลยค่ะ มีแต่ขายพวกหมายถึงพวกห่างๆ พวกของเพื่อนนะคะ เพื่อนๆกันก็โอเค อยากได้ก็ให้ไปเพราะเขาก็ไม่ได้เอาไปมากนะคะเอาไปอันสองอันนะคะนะคะส่วนมากพี่ส้มจี๊ดก็จะได้ออเดอร์ค่ะเอาโอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าท้ออย่าถอยทำในสิ่งที่เรารักค่ะ เชื่อว่าสักวันเราจะประสบความสำเร็จอย่าเลิกอย่าล้มนะคะค่ะ เป็นกำลังใจให้อีกครั้งค่ะแล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะ โอเคค่ะทุกคนนะ ด้วยความปรารถนาดีจ้า มาค่ะทุกคนมาค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ส้มจี๊ดจะให้ดูอะไรนะคะ หมายความว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปดูตรงสระน้ำนะคะว่าเอาไปจุ่มในสระน้ำนะคะ มันก็ไม่ลอกไม่ดำหมายความว่ามันจะกี่ปีกี่ปีก็ไม่ลอกไม่ดำค่ะ อันนี้นะคะเป็นพลอยเพทายแท้เลยค่ะ ที่พี่ส้มจี๊ดภูมิใจอย่างมาก ๆเลยนะคะค่ะ แล้ววันนี้ก็ว่าเดี๋ยวจะเตรียมตัวห่อของขวัญให้เพื่อนๆนะคะ ในงานวันเกิดค่ะนะคะและอีกหลายชิ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น จานรองแก้วนะคะพลอยเทขายทั้งหมดเลยนะคะเราทำวันนี้เราก็มาครบ10 ปีแล้วนะคะเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกคนที่จะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่อยากจะบอกว่าทำในสิ่งที่เรารักค่ะอย่าท้ออย่าถอยค่ะอย่าถอยนะคะทำไปเถอะค่ะแล้ววันหนึ่งจะประสบความสำเร็จค่ะไม่มากก็น้อยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะอยากจะบอกว่ากระต่ายหมายจันทร์ค่ะกระต่ายหมายจันทร์ กระต่ายหมายจันทร์เอาคู่นี้เอาขอโทษนะคะคู่นี้ไม่ใช่กระต่ายหมายจันทร์ค่ะอันนี้ก็เป็นอันนี้เงินทองกับหัวใจเป็นของคู่กันนะคะและอันนี้ค่ะกระต่ายหมายจันทร์ค่ะนี่นะคะ เป็นสิริมงคลมากเลยค่ะบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่เราทำแล้วเราก็จะมาขายเบื้องหลังการถ่ายทำอ่ะมันหลายอย่างค่ะพอถามว่าคืออะไรคะเราก็ต้องล้างด้วยน้ำเกลือเพราะเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มีพลังงานค่ะมีพลังงานทั้งดีและไม่ดีแต่พลอยอัญมณีที่พี่สมคิดทำมาอันนี้นะคะมีพลังงานที่บริสุทธิ์ค่ะเพราะเราผ่าน หลายขั้นตอนนะคะ <laughs> หลายขั้นตอนไม่ใช่เป็นสายมูนะคะเอาเป็นว่าเป็นสิริมงคลค่ะทุกคนมีไว้นะคะ มีไว้ค่ะบอกเลยค่ะว่าดีจริงๆค่ะอย่างน้อยก็ชื่นใจค่ะชื่นใจที่มีเอาไว้ค่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะต้องถูกหวยรวยเบอร์ไม่ใช่นะคะ มีไว้ค่ะแล้วจะเข้าใจเองว่าดียังไงขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวพบกันแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยพี่ส้มจี๊ดเนี่ยก็จะไปงานวันเกิดมาดามค่ะแล้วก็จะเอาไปเขาอีกซึ่งเขารอกันนะคะเนาะ อ่ะโอเคค่ะเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกัน